พ่อเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยนะลูก แล้วนี่ยังทำการบ้านไม่เสร็จอีกเหรอ รีบทำให้เสร็จแล้วก็รีบเข้านอนได้แล้วนะ
พ่อครับ วันนี้พ่อว่างไหมครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามพ่อ
วันนี้คงไม่ได้อะลูก พ่อมีธุระเยอะเลย
พ่อครับ
ว่าไงลูก
พ่อทำงานได้เงินวันละเท่าไหร่ครับ
ประมาณ1,200จะถามไปทำไมลูก
ผม ขอเงินพ่อสัก600ได้ไหมครับ
ว่าไงนะ จะเอาไปทำอะไรต้อง600เงินทองมันหายากนะรู้ไหม แล้วที่พ่อให้ไปอ่ะใช้ไปหมดแล้วเหรอ ซัน พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อพูดไปแบบนั้นน่ะ พ่อทำงานเหนื่อยมาก ก็เลยใช้อารมณ์กับลูก จริงๆอ่ะพ่อยังไม่ถามลูกเลยด้วยซ้ำ ว่าลูกจะเอาเงินไปใช้ทำอะไร ลูกเอง ก็คงมีเหตุผลของลูกอะนะ
ผมมีเงินเก็บอยู่600 บาท เลยจะขอพ่ออีก600จะได้ครบ1,200ผมขอซื้อเวลาพ่อ เพื่อให้อยู่กับผมสักหนึ่งวันได้ไหมครับ พ่อครับ วันหยุดเนี่ยไปเที่ยวกันไหมครับ
ช่วงนี้งานพ่อยุ่งมากเลย ไว้คราวหน้านะลูก
ความสำเร็จของท่านคือพันธกิจของเรา DNW Platform ชีวิตอิสระเพื่อคุณ